ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมไว้นะครับวันนี้ก็แบบ GPO ก็ได้อัปเดตมาที่เรียบร้อยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนพาทุกคนไปเกาะใหม่แล้วก็อีเวนต์ใหม่ๆเล่นยังไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันก่อนเลยครับผมว่าเกาะบิ๊กมัมนั้นไปทางไหนกันนะครับก็ให้ทุกคนนะครับมาเกาะโดฟามิงโกนะครับผมเกาะกลางนั่นเอง หรือเกาะตีรอนะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนนะครับมาข้างหลังของไอ้นี่นะครับคาเฟ่นะครับผมเราไปทางทิศW ตรงยาวเลยก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะบินไปนะครับ โอเคโรเจอร์เกิด โรเจอร์เกิด เราไม่ต้องสนใจมัน โอเคตรงนี้ครับผมก็ให้ทุกคนนะครับผมเสกเรือนะครับ ตรงนี้เลย ปั๊บ ถ้าสำหรับผู้เล่นแบบว่าแบบไม่ต้องดูผมก็ได้ดูเข็มทิศก็ได้นะมันจะมีเข็มทิศสอนบอกนะครับว่ามันให้ไปทางไหนนะครับนี่ประมาณนี้เนาะมันจะมีแบบนี้ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่มาโลก2แล้วเวลยังไม่ตันหรือยังไม่600หรืออะไรเงี้ยมันจะไม่มีบอกนะครับผมก็ให้ทุกคนมาประมาณนี้เลยที่ผมบอกตรงนี้แล้วก็ทิศ W นะครับผมตรงเลยผมจะปิดไว้นะครับ โอเคก็ให้ทุกคนไปทิศ W ตรงยาวเลยครับผมเดี๋ยวผมจะเร่งspeed คลิปหน่อยเดี๋ยวมันอาจจะยาวเกินไปเพราะเกาะมันอยู่ไกลค่อนข้างมากๆ โอเคครับหลังจากที่เราขับเรือมาตั้งนานนะครับผมก็ให้ทุกคนจะเจอเกาะนะครับผมเกาะของบิ๊กมัมนั่นเองนะครับผมอันนี้จะเป็นท่าเรือนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมให้ทุกคนซื้อ log pose หรือ save ตรงนี้ก็ได้นะครับผมโอเคตรงนี้ก็จะเป็น quest นะครับผมให้การ ตีพวกนี่นะอะไรเงี้ยเป็น quest ตี โอเคเราอย่าเพิ่งไปสนใจนี่ดีกว่าเรามาตรงนี้ดีกว่าเราเจอตรงนี้เรากระโดดมาตรงนี้เลยครับผมเนี่ยอันนี้คือท่าเรือเรากระโดดข้ามมานี่เลย ปั๊บ นี่ครับผม จะมีตรงนี้นะครับผมเป็นประตูตีบอสนะครับผมบิ๊กมัมนะครับมันจะมี cooldown หรือว่าเวลาบอกตรงประตูนะครับผม โอเค ถ้าอย่างนั้นเราเจอปุ๊บเราก็ให้ทุกคนนะครับกระโดดเข้าไปเลย ปั๊บโอเคครับหลังจากที่เข้าประตูมาที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะเป็นด่านแรกนะครับของในการที่เราจะไปตีบอสนะครับผม ก็บิ๊กมัมก็จะให้เรามาเรียงเค้กนะครับที่ตามที่บิ๊กมัมบอกนะครับผม ก็ประมาณนั้นเลยของผมเป็นคาราเมลแต่ผม อันนี้ปะคาราเมล ผมก็ไม่เคยได้กินเค้กแบบบ่อยๆอ่ะคือผมชอบกินแต่ช็อกโกแลตอ่ะอันอื่นผมก็ ไม่รู้ <laughs> โอเค ก็คาราเมลน่าจะนี้แหละ ผมก็กดเข้าไปปั๊บ โอเคถูกต้อง โอเคครับผม S Apple อันไหนวะอันนี้ปะ นี้แหละน่าจะอันนี้ กดไปแล้วก็อันนี้ เอ้าไม่ใช่เหรอ โอเคครับขอโทษครับ พอดีไม่ <laughs> ไม่รู้จักชื่อเค้กบางอันอยู่ในช็อกโกแลต <laughs> อ่า นี่มันไม่ใช่ช็อกโกแลตหรออันนี้ปะ มัทฉะไม่น่าใช่มัทฉะไม่ใช่มัทฉะ อันนี้แล้วกันอ่าฮะ โอเค ช็อกโกแลต จบชื่อแต่ละเค้กนี่ก็เนาะโอเคครับผมก็เปิดประตูที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้ทุกคนไปด่านที่2เลยเนาะ ไปเข้าเลยโอเคครับทุกคนก็มาถึงด่านที่2มาที่เรียบร้อยนะครับผมก็ให้ทุกคน เลือกประตูนะครับ4ประตูเนาะว่าอันไหนถูกก็วิธีดูประตูนะครับวิธีดูประตูอันที่ถูกนะครับผมด่านที่2เนาะก็ให้ทุกคนดูตรงเทียนนะครับเทียนแบบนี้เลยคือมันคือสีอะไรสีขาว แล้วก็ไปสีขาวปั๊บผมจะบินไปแล้วกันนะครับ สีขาว อ่าฮะอันนี้คือสีอะไรสีขาว ห้องแบบนี้ไม่มีเทียนนะครับผมก็ดูจากสีพื้นนะพื้นห้องคือพื้นห้องสีเขียวแล้วก็เป็นสีเขียว ลองดูจากเทียนต่อครับผมมีเทียนเนาะเราก็ดูเทียนสีแดงแล้วไปแดง อันนี้สีอะไรสีแดงเราก็ไปแดง โอเคครับเราก็เข้าไปในสมุดเลยครับผม พอมาเจอด่านที่3นะครับผมก็ให้ทุกคน จำสีของไอ้ตรงนี้ต้นไม้ไว้นะครับถ้าเป็นสีขาวเราอย่าไปกดสีอื่นนะเพราะว่าสีขาวมันให้รอเนาะประมาณนั้นอ่ะฮะ สีฟ้า ต้องจำไว้นะครับผมสีฟ้าปุ๊บเราก็กดสีฟ้า สีฟ้าอ่ะฮะเราก็รอไปสักครู่ครับ สีฟ้า เหลือง โอเค ฟ้าเหลืองนะครับผม ฟ้า เหลือง โอเคผมกดเหลืองเราจำสีไปครับผมจำสีไป ฟ้า เหลือง ฟ้า ฟ้าเหลืองฟ้า ให้เป็นสีขาวโอเคเป็นสีขาวแล้วก็ต่อไปเลย ฟ้า ต่อไปก็เหลือง แล้วก็ฟ้าครับ โอเค แล้วเราก็รอต้นไม้ต่อครับผม ฟ้า เหลือง ฟ้า ฟ้าเหลืองฟ้า แดง ฟ้าเหลืองฟ้าแดง โอเค ฟ้า เหลือง แล้วก็ไปฟ้า แล้วก็ไปแดง โอเคครับผม โอเค ประตูเปิดเรียบร้อยนะครับผม ประมาณนี้เลย ก็นี่จะเป็น quest นะครับผม ให้ทุกคนรับ quest นะครับ ประมาณนี้เลย รับ quest ไป มันจะให้เราไปตีบอสนะครับผม มันเป็น quest บอสนั่นแหละ ไม่ให้ไปตีบอสหรอก เราก็เข้าไปปุ๊บ เราก็จะเจอนะครับผม ให้ทุกคนเคลียร์พวก monster นะครับผม โอ้ ผมคนเดียวไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ โอ้โห อาจจะค่อนข้างยากนะเนี่ย โอเค วิธีตีบอสของผมผมก็จะล่อมาทางนี้ปั๊บเห็นปะมันจะมีที่เหยียบ แล้วก็ชิวๆไปเลย ก็ต่อยไป เฮ้ย บางทีก็ร่วงได้นะครับผม ไอหมัดเพลิงเนี่ย โอเค ผมพยายามแบบไม่ร่วง โอเค ประมาณนี้ ไม่น่าร่วง แล้วก็สแปมไป สำหรับอันนี้ผมมาโซโล่นะ ผมลองโซโล่ดู ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวผมน่าจะเรียกพวกพ้องมาครับผมมาช่วยตีหน่อย ผมว่าไม่น่าไหวหรอก โอเค ยาวๆมายาวๆมา โอ้โอ โอเค ได้ของมาด้วย ของดอก โอเค บอสมาแล้วครับผม ค่อนข้างจะตียากอยู่เอาเรื่องนะ เพราะว่าเลือดผมน้อย อือหือ แล้วมันเป็นไอดีรองผมด้วย โอเค ผมดูทรงแล้วผมว่าไม่น่าไหว ผมขออนุญาตไปเรียกลูกน้องผมมาช่วยก่อนนะครับผม ลูกน้องในดิสเนาะ อะไรเงี้ย น้องๆในดิสหน่อย ผมไม่ไหววะ โอเคครับผม ผมก็ได้เตรียม เพื่อนๆมาช่วยแล้วนะครับผม ก็มาดูกันว่าผมจะไหวกันหรือเปล่าตอนเนี้ย มันลอยอยู่บนฟ้า ก็เราฆ่าบอสเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมก็เราก็จะเจอกับ ประตูสีทองอีกนะครับผม แล้วเราก็มารับ quest เหมือนเดิมครับ ปั๊บ โอเคครับหลังจากที่เราเข้าประตูมาใช่ไหมครับผมเราก็เจอบอสบิ๊กมัมนะครับผมรับ quest มาให้เรียบร้อยนะครับจากหน้าประตูเนาะ ผมขออนุญาตอัพก่อนโอเค โอเคครับหลังจากที่เราฆ่าบิ๊กมัมเสร็จนะครับผมเขาก็จะพาเรา warp ไปนะครับผมตรงนี้เนาะก็ให้เราทุกคนตามมาที่ไอ้นี่บอกนะครับในเกมบอกเนาะ ก็ให้ทุกคนนี่เลยมีหัวสลิงด้วย ก็ตามนี้ไปเลยครับผม โอเคครับก็ให้ทุกคนเห็นกระจกตรงนี้ไหมครับผมนี่เลยให้ทุกคนเข้าไปในกระจกนะครับผม ปั๊บ มันก็จะให้เราไปสู้กับคาตาคุรินะครับผมก่อนที่จะไปสู้กันนะครับผมก็ให้แนะนำรับ quest ทุกครั้งนะครับผม โอเคเราก็ให้เข้าไปนะครับ เราก็จะเจอกับบอสคาตาคุรินะครับผมข้างหน้าเราเลยตามจุดสีแดงๆที่ บอสติ๊กให้เราแล้วนะครับ โอเคครับหลังจากที่เรา ตีคาตาคุริเสร็จเรียบร้อยก็ให้ทุกคนกลับไปที่กระจกเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็กลับไปที่กระจกอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค พอเราตีเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้ทุกคนไปที่กระจก เหมือนเดิมนะครับผม กระจกที่เราไปตีบิ๊กมัมนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับผม นี่ตรงนี้ แล้วก็จะมี cooldown 4 นาทีนะครับผมก็ทำวน loop ประมาณนี้นะครับวิธีการตีบอสนะครับผม คลิปซันต้านะครับผมก็ เหมือนคลิปเก่าๆผมเลยไปดูได้นะครับผมเป็นวิธีตีซันต้าหรือว่าผมลบไปแล้วหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ดูกันมาถึงทุกวันนี้นะครับดูจนจบเลยนะครับผมก็ ขอบคุณมากๆนะครับผม งั้นบ๊ายบายนะครับไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบายใครอยากจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ด้านข้างล่างนะครับผม